คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เอาเรื่องจากเมลดีกว่า
ได้ค่ะ
เชิญจ้ะ
เรื่องจากเมลค่ะวันนี้ชื่อเรื่องว่าสะกดรอยของคุณบิวส่งมาค่ะ
อืม ครับ บิวตัดต่อเราเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคนละบิว
อ๋อคนละคนละบิวกัน โอเค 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 โอเค
ค่ะ
เออเออ
คุณบิวบอกว่าเรื่องเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักแปดปีที่แล้วนะคะ
อืม
คุณบิวก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาลัยมหาลัยหนึ่ง
อืม
ก็ต้องทำแบบเรียนแบบเก็บตัวอย่างชีวภาพพวกชีววิทยาต่างๆพวกเป็นสัตว์อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะไปเก็บตัวอย่างที่ป่าแห่งหนึ่งก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาจะมีสามคนค่ะมี
อืม
น้องอายพี่ฝน
อืม
อาจารย์โก
ครับ
โดยอาจารย์โกเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มนี้
อ่า
อาจารย์ก็แนะนำเลยว่าเออเดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปป่าแห่งนี้ละกัน
อืม
ป่าเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์อย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์เขาก็แนะนำมา
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เก็บพวกของเนี่ยขึ้นรถอาจารย์ได้เลย
อืม
เดี๋ยวพอเก็บเสร็จเนี่ยวันพรุ่งนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดนั้นเลย
ครับ
วันรุ่งขึ้นค่ะอาจารย์ก็พาทุกคนเนี่ยนั่งรถไป
อืม
พอไปถึงจังหวัดนั้นเนี่ยมันก็แบบมืดแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็เลยพาแวะที่โรงแรมที่หนึ่งค่ะ
อืม
โรงแรมเนี่ยอาจารย์ก็เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เลือกห้องให้ทุกคนเหมือนแบบให้นอนคนละห้องไปเลย
อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเก็บตัวอย่างประมาณสองครั้งนะ
ครับ
มีช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยเราจะเดินทางประมาณสักสิบโมง
อืม
ส่วนช่วงเย็นเนี่ยเอาประมาณหนึ่งทุ่มไปเลยเพราะว่าสองช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่สัตว์ออกหากินกัน
ครับ อ่า
พอเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะอาจารย์ก็พานักเรียนทุกคนเนี่ยไปที่ป่าระยะเวลาในการเดินทางนะคะก็ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง
ครับ
ตีประมาณสักยี่สิบกิโลนะคะ
อืม
พอไปถึงที่ป่าเนี่ยอาจารย์ก็เก็บของแล้วก็นัดแนะทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะเดินกันแบบว่าเป็นแบบเดินเรียงเดี่ยว
อ่า แถวเรียงหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นแถวเรียงหนึ่ง
อืม อืม
อาจารย์เป็นคนนำเพราะว่าอาจารย์ก็มีแบบความเชี่ยวชาญในการเดินป่าพอสมควร
อ่า
ต่อมาก็เป็นน้องอายพี่ฝนปิดท้ายด้วยคุณบิวเพราะว่าคุณบิวเป็นผู้ชายแล้วก็แบบจะคอยแบบระวังหลังให้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็ทำตามนั้นค่ะแล้วก็เดินเก็บไปเรื่อยๆคุณบิวบอกว่าป่าเนี่ยมันร่มรื่นแล้วก็เวลาเก็บเนี่ยมันมีความสนุกสนานมากตอนแรกๆพอเดินเข้าไปลึกๆเนี่ยจากลมหรือว่าเสียงนกต่างๆที่มีมันทำให้
อืม อืม ครับ อืม
ทุกอย่างเงียบลง
ครับ
ไม่มีเสียงลมแบบร้อนแบบพากันรู้สึกไม่ค่อยดี
อืม
พอเดินกันไปเรื่อยๆค่ะจนไปถึงเหมือนป่าหญ้าคาค่ะ
อืม
ที่แบบขึ้นสองข้างทาง
ครับ
คุณบิวบอกว่าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันได้ยินเสียงเหมือนอะไรแหวกหญ้ามาทางซ้ายมือ
ครับ
แล้วก็มีเสียงคล้ายๆแบบเลียปากมาด้วย
อ่า
เลียแบบแผลบๆมา คุณบิวคิดว่าน่าจะเป็นหมาที่อยู่แถวๆนั้น
อ่า
ก็เลยเหมือนสังเกตเสียงนั้นตลอดเวลาเหมือน ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนถ้าเราหยุดเดิน
อืม
เสียงนั้นกับหญ้าตรงนั้นน่ะก็จะหยุดตาม
อ่า
แต่คุณบิวก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็เดินไปเรื่อยๆจนเดินไปถึงสุดทางอาจารย์โกบอกว่าเดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่เดิม
ครับ อืม
เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ย เก็บแบบเดิมนะ แล้วเสียงนั้นน่ะก็หายไปเลย
ครับ
พอเก็บไปถึงเรื่อยๆนะคะแล้วก็เอาของไปเก็บที่รถอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปทานข้าวที่โรงแรมกัน
อืม
พอไปถึงที่โรงแรมค่ะอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวให้นอนพักไปก่อนนะ พอหนึ่งทุ่มเรามาเจอกัน
ครับ
คุณบิวก็อาบน้ำนะคะแล้วก็เข้านอนเหมือนแบบนอนเอาแรงไปก่อน
อืม
พอนอนเสร็จค่ะคุณบิวบอกว่าตัวเองเหมือนรู้สึกว่าฝัน ฝันว่าตัวเองเนี่ยนอนในห้องนี้
อ่า
อยู่ๆเนี่ยก็มียายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
ลักษณะของยายค่ะก็จะแบบผมสั้นๆ สีขาวใส่เสื้อคอกระเช้าสวมผ้าถุง
ครับ อ่า
ยายค่ะค่อยๆยิ้มแล้วก็เอามือเนี่ยชี้ไปที่คุณบิว
อ่า
คุณบิวก็รู้สึกกลัวนะคะแล้วถามว่า
อืม
ยายมาทำอะไรในห้องผมเนี่ย
อืม
ยายก็ไม่ตอบยายก็ทำ <laughs> หัวเราะแบบนี้ค่ะพี่
ครับ
สักพักคุณบิวก็กลัวกลัวจนตัวเองเนี่ยดิ้นจนหลุดออกจากฝัน ลักษณะของคุณบิวตอนนั้นนะคะแบบ เหงื่อท่วมตัวไปหมดเลย
อืม
คุณบิวก็เลยว่าท่าไม่ดีละเดี๋ยววิ่งไปหาอาจารย์แล้วก็ไปบอกเรื่องนี้กับอาจารย์
ครับ
พอไปถึงอาจารย์โกก็เลยบอกว่าโอ้ยบิวเองอ่ะกินเยอะก็ฝันเยอะแบบนี้แหละ
อืม
คุณบิวก็อ่ะคลายไป แล้วคุณบิวก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผมเนี่ย จะสวดมนต์ก่อนนอนแล้วกัน
อืม
มันเพื่อความสบายใจ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บค่ะอาจารย์ก็บอกว่าบิวเดี๋ยวไปเตรียมตัวได้แล้วเพราะว่ามันจะถึงหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ย แล้วทุกคนค่ะก็เตรียมตัวแล้วก็เดินไปเก็บของเพื่อที่จะขึ้นรถไปที่อาจารย์อ่าไปที่ป่าแห่งนั้น
อ่า อ่า
พอขับรถไปที่ป่าค่ะอาจารย์ก็ยื่นไฟฉายที่มันแบบรัดหัวค่ะมาให้ทีละคนทีละคนใช่ค่ะที่แบบเอาไว้แบบส่องกบส่องหนูใช่ค่ะ
อืมอืม สองกบอ่าอืม
คุณบิวบอกว่าตอนนั้นน่ะหาสัตว์ได้เยอะมาก
ครับ
ทั้งหนูทั้งกบอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนแบบ มันต่างจากตอนเช้า
อืม
พอเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ของมันเริ่มเต็มทุกคนน่ะก็ขาเดินกลับเนี่ยคุณบิวก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาของเนี่ยไปเก็บที่รถให้
ครับ ครับ
พอคุณบิวไปถึงที่รถค่ะเปิดรถอะไรตามปกติแต่สายตาของคุณบิวเนี่ยไปมองที่กระจกข้างๆของรถอะค่ะ
อืม
เขาเห็นว่ามีคนน่ะยืนอยู่ที่หลังรถ
อืม
คุณบิวก็เลยหันไปคิดว่าเป็นแบบอาจารย์หรือเพื่อนๆเนี่ยมาหา พอหันไปปุ๊บเงานั้นก็หายไป
ครับ
คุณบิวก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีละก็เลยแบบตะโกนเรียกว่าอาจารย์อาจารย์อยู่แถวไหนครับ อาจารย์ก็ตะโกนมาจากในป่าค่ะบอกว่า
อืม
กำลังเก็บตัวอย่างอยู่
อืม
มีอะไรบิว
อืม
บิวก็แบบเริ่มขนลุกแล้วบอกว่าอาจารย์ครับกลับเถอะ
ครับ
ผมมารู้สึกไม่ค่อยดีละ
อืม
อาจารย์ก็ว่าอ่ะได้วันนี้เราเก็บตัวอย่างได้เยอะละ
ครับ
งั้นพอแค่นี้ หลังจากนั้นค่ะอาจารย์ก็พาขับรถกลับไปที่โรงแรม พอไปถึงค่ะ คุณบิวก็บอกว่าอาจารย์คืนนี้อาจารย์มานอนเป็นเพื่อนผมหน่อย
อืม
ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยดีมากๆอาจารย์ก็บอกว่าจะดีเหรอบิว
ครับ อืม
อ้าวทำไมล่ะครับ ครูนอนกรนมากเลยนะ
เออ <chuckles> ครับ
เออแต่คุณบิวก็บอกว่าอืมความกลัวมันก็แบบกรนก็ช่างไม่เป็นไรครับอาจารย์
อืมอืมอืม
พออาจารย์มาที่ห้องของบิวค่ะ มานอนสักพักเนี่ยหัวถึงหมอน
ครับ
เสียงเครื่องยนต์ก็เริ่มทำงานค่ะ
โอ้กรนเลย
กรนเลยค่ะ
อ่า
คุณบิวก็รู้สึกว่า มันต้องอดทนน่ะ
อืม
เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปได้ก็กลับละ
ครับ
จนคุณบิวเผลอหลับตามเสียงกรนของอาจารย์ไป หลับไปจนสะดุ้งตื่นเพราะว่าตัวเองเนี่ยปวดฉี่
อืม
ก็ลงจากเตียงแล้วก็สายตาเนี่ยไปเห็นว่าหน้าต่างมันเปิดอยู่แล้วแสงมันเข้า
ครับ
ตัวเองเนี่ยจะไปปิดผ้าม่าน พอคุณบิวเดินไปที่หน้าต่างค่ะคุณบิวสังเกตเห็นว่าเห็นยายคนที่เห็นในฝันเนี่ยยืนมองคุณบิวอยู่ข้างนอก
อืม
แต่ยายค่ะ แบบยิ้มแล้วฟันของแกเนี่ยแหลมๆน้ำลายไหลออกมาตรงคาง
ครับ อ๋อ
ผสมกับเลือด
อ่า
ไหลแบบเยอะมากๆยายเห็นแบบนั้นค่ะยายก็ค่อยๆก้าวถอยหลังค่ะ
ครับ อืม
ก้าวที่หนึ่ง สอง สาม แล้วยายก็ค่อยๆพุ่งเข้าไปหาคุณบิว
อ่า
คุณบิวเห็นแบบนั้นก็หลับตาปีเลย
อ่า
บอกว่าโอ้โหเห็นแบบเนี้ยฉันไม่น่ารอดละ พอหลับตาสักพักหนึ่งคุณบิวรู้สึกเหมือนลมปะทะหน้า ปะทะเสร็จก็ได้ยินเสียงกรีดกรีดร้องเหมือนโหยหวนนะคะพี่
อ่า อ่า อ่า
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงวิ่งเข้าป่า
ครับ
คุณบิวเห็นแบบนั้นค่ะอ่าคุณบิวแบบได้ยินแบบนั้นก็เลยลืมตาขึ้นมา
อืม
พอลืมตาเสร็จก็เห็นว่ายายเนี่ยวิ่งเข้าป่าไปแล้ว
ครับ
คุณบิวก็เสียงดังขนาดนี้อาจารย์ต้องตื่นแน่
อืม
ก็เลยหันไปที่เตียงค่ะอาจารย์ก็ยังนอนหลับเหมือนเดิม
อืม
เพราะทุกอย่างเนี่ยคุณบิวว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก
ครับ
คุณบิวก็เลยไปนอนคุมโปงไม่แบบไม่เข้าห้องน้ำแล้ว จนเช้า พอเช้ามาค่ะอาจารย์ก็ไปแบบตรวจสอบรถหรือไปเช็ดรถอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แกก็ไปเห็นว่ามันมีกองเลือดหนึ่งที่อยู่ตรงตรงข้ามหน้าต่าง
อืม
แกก็มาบ่นแบบคล้ายๆว่าใครมาทำเลือดหกหรืออะไรแถวๆนี้เนี่ย
อ่า
คุณบิวก็แบบอ่ะได้เวลาที่ฉันจะต้องบอกอาจารย์อีกแล้ว
อืม
พอบอกเรื่องราวทั้งหมดอาจารย์ก็บอกว่าไร้สาระอีกแล้ว
อ่า
คุณบิวก็คิดว่าอย่างนั้นคุณบิวต้องช่วยตัวเองละ
ครับ
โดยการไปถามคนผู้รู้ก็คือป้าแม่บ้าน
อืม
ป้าแม่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองที่ดีที่สุด
ครับ
พอไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าแม่บ้านฟังค่ะ
อืม
ป้าแม่บ้านป้าแม่บ้านก็เลยบอกว่าคุณรู้ไหมว่าป่าที่พวกคุณไปเนี่ยมันมีวิญญาณของปอบอยู่
อ้าว
ค่ะ
ครับ
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีคนหาพวกหากบหาเขียดหาอาหารเหมือนหาของป่าค่ะ
อืม
ไปแล้วตอนเนี้ยกลับมาที่บ้านเขามีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปก็คืออยากกินของสด
ครับ ครับ
ของดิบๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
รู้สึกแบบเก็บตัว จนไม่นานค่ะเขาก็เสียชีวิต
อืม
แต่ญาติอะเห็นว่าท้องของคนที่เสียชีวิตเนี่ยมันบวมขึ้นมา
ครับ
เขาก็เลยพาส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบ
อืม
พอตรวจดูค่ะ เอ็กซเรย์ออกมาตับไตไส้พุงเนี่ยหายไปหมดเลย
อืม
แล้วตอนนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่า คุณบิวน่าจะมีของดีนะ
ครับ
เพราะปอบเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรคุณบิวได้ ไอ้ปอบตัวเนี้ยมันจะมาสิงสู่คนที่แบบสมบูรณ์เพื่อจะสิงร่างแล้วก็กิน
อืม อ่า อ่าอ่า
คุณบิวก็เลยคิดได้ว่าของดีเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าครับเขาก็เลยหยิบสร้อยที่อยู่บนคอของเขาออกมา
อืม ปึ๊บ
อันนี้หรือเปล่าครับ
อืม
คุณป้าเลยบอกว่าอืมอันนี้แหละ
ครับ
ที่ช่วยคุณไว้
อ่า
ไม่งั้นน่ะคุณก็อาจจะไม่รอดเหมือนคนนั้นก็ได้
อ่า
คุณบิวเห็นแบบนั้นค่ะก็เลยชวนอาจารย์กลับไปที่มหาลัย
ครับ
แล้วก็ไม่เคยกลับไปที่ป่าแห่งนี้อีกเลยค่ะพี่
อืม ที่ หยด ที่
ใช่ค่ะ
หยด
คล้ายๆ
คล้ายๆนะ
คล้ายๆค่ะ
เออคือลักษณะเป็นปอบ
เป็นปอบ
เออปอบพวกนี้ส่วนมากก็คือจะ มาคอยดักอาละวาด
อืม
ดักเข้าสิงดักกิน คนที่ผ่านไปผ่านมาคนที่อ่อนแอ
ใช่ค่ะ
เออนะครับแล้วทีบางทีเข้าไป ทั้งหมดเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เออแอนเชื่อไหมที่บ้านเรื่องเชื่อเรื่องปอบไหม
เชื่อค่ะที่แอนเคยเล่าไว้ว่า
เชื่อ อืมอืม
ตอนที่แอนกำเหมือนแม่แอนกำลังท้องค่ะที่แอนเคยเล่าให้พี่ฟังว่า
อืม อืม
มันมีปอบข้างๆบ้านค่ะ
อืม
มาลูบท้องแม่
อืม
โดยการแฝงเป็นพ่อก่อนเหมือนเหมือนมาเรียก
อืม อืม
แม่ก็เปิดประตูพอเปิดประตูเสร็จพอเข้ามานอนเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีแบบอะไรมากอดแล้วแขนก็ค่อยยาวขึ้นมาลูบท้องแม่อะไรประมาณนี้ค่ะอืม
อืม อ่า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 คือแน่นอนว่าทางภาคอีสานแทบจะทั้งหมดอ่ะจะมีความเชื่อเรื่องปอบอันนี้กำลังพูดถึงบ้านที่เพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ อาเพชรบูรณ์ค่ะ
อ่าตอนนี้คือบ้านไม่อยู่เพชรบูรณ์ละ
ใช่ค่ะ
อ่าคือทิ้งสำมะโนครัวจากเพชรบูรณ์เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณไปอยู่เป็นคนเป็นคนพะเยาเลย
เป็นเป็นหัดเป็นคนเหนืออยู่ค่ะตอนนี้
อ่าที่ไหนพูดภาษาอีสานไม่ได้แล้ว ครับถ้าเหนือนี่จะเป็นผีโพงนะผีโพงต้องไปเชื่อผีโพงแทน
ก็ ที่มันมีไฟออกทางจมูกใช่ไหมคะ
อ่าใช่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 ผีโพงแต่เป็น เป็น อ่าสายพันธุ์เดียวกับผีปอบ
อืมเป็นญาติกัน
แต่ว่าเขาจะเรียกว่าผีโพงแต่ผีโพงส่วนมากจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ
เอ อ อีกหน่อยต้องเปลี่ยนความเชื่อไปทางทางผีโพงแล้ว
อ่าแน่นอนค่ะพี่
อ่าแล้วย้ายเลยย้ายสำมะโนครัวไปเลย
ย้ายอ่าทะเบียนบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาย้ายไปแล้วด้วยแล้วบ้านที่เพชรบูรณ์อ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่อยู่แล้วค่ะพี่
ไม่มีใครอยู่แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่อ่ะ
พวกคุณแม่ก็ขึ้นมากรุงเทพแล้วค่ะ
เอาอยู่กรุงเทพเลย
ใช่ค่ะขึ้นมาแล้ว
แล้วไม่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 คิดจะเป็นคนกรุงเทพก็คือจะไปไปไปคิดจะเป็นคนพะเยา
ใช่ค่ะเป็นคนพะเยาแต่ก็อยู่กรุงเทพมามาโดนเติบแล้วค่ะ
อ่าอ่า โดนเติบแล้ว
ใช่ก็แบบเหมือนเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
อ่า อันนี้ภาษาไม่ใช่ภาษาพะเยา อันนี้ห้ามใช้
<laughs> ห้ามจะ
ต้องต้องฝึกไปฝึกภาษาเหนือนะ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
ถ้าอยู่มานานในภาษาเหนือนี่จะเรียกว่าอะไร
เอ่อ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
เออ
แต่ถ้าเอ่ออีสานเนี่ยอยู่มาโดนเติบแล้ว
อ่า อ่าใช่สิ
อยู่มาเป็นจำนวนมาก
กลับไปกลับไปที่เดิมไป กลับไปอยู่เพชรบูรณ์ที่เดิมดีกว่า
<laughs> ได้ค่ะ
เออเราเราเราอยู่เราต้องได้ภาษาเหนือดิภาษาเหนือแบบอ่ะถามนี่ถามชาวแก๊งนี่
ไม่ไม่ได้
ถ้าแบบอยู่มานานอย่างภาษาเหนือจะพูดว่าอะไร เอออยู่มานานแล้วกะเจ้า
อยู่มาอยู่มาโดนละเจ้างี้เปล่าคะ
โดนไหนวะ อยู่มาเมินแล้ว
โอ้ใช่ค่ะพี่เมินเออหนูว่า
อ่ะทำไมใช่อะไรใช่อะไร
หนูว่าคุ้นคุ้น
คุณใช่อะไรคุณอ่ะคุณพอเขาพูดมาคุณก็ใช่นี่นี่นี่ชาวเนี่ยชาวเหนือเนี่ยคนเหนือเขาอยู่กันเยอะแยะเลยเนี่ยอยู่มาเมินแล้ว
อยู่มาเมินแล้วกะเจ้า
ไม่มีไม่มีแล้ว ถ้าแล้วนี่ไม่ใช่แล้ว เออถ้าแล้วนี่เวลาเวลาเจ็บนี่ก็ห้ามเออนะไม่ได้นะ
ตลอดเลยพี่หนูต้องข่มไว้
ไม่ได้
เวลาหนูไปเดินห้างเนี่ยเออไม่ได้
ไม่ได้
หนูต้องเอออุ้ยอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคนเหนือเจ็บนี่ก็จะพูดว่าอะไรถ้าเป็นคนอีสานเนี่ยเออ คนเหนือจะมีคำของเขาไหม
กระเจ้า
โอ้ยกะเจ้า เฮ้ยไง
ตอนยอน
ก็อยากรู้ไง อโยยอะไรอโยยไอ้ขิง
อันนี้ภาษาภาคไหนคะพี่
ไปไปเหนือมาสองสามวันได้ภาษาเหนือมาแล้วอโยย เอออะไร
อืม
เออเออโอ้ไม่ใช่ละ
เออเหมือนกันเหรอคะ
เอออะไร
อะละ
จริงเหรอ
อะละ
อันนี้คือเจ็บอะไร
มันน่ารักจังเลยอ่ะ
อ๋อมีหน้าก็ถึงอยากได้ภาษาเหนือก็เป็นความน่ารัก
ใช่ค่ะ
อยากไปเป็นสาวพะเยา
ใช่ค่ะ
อ่าสาวพะเยานี่เป็นชนเผ่าไหม
ไม่ค่ะพี่
ไม่มีไม่มีใช่ไม่ใช่ชนเผ่า
เอ๊ะชนเผ่าหรือเปล่านะ
ไม่รู้
ไม่ค่ะพี่
พะเยามีชนเผ่าไหม มึงเคยรู้อะไรบ้างแอน
<laughs>
ไอ้ นักคุยมันมันเคยรู้อะไรบ้างเนี่ย
น่าจะมีแบบชนเผ่าอยู่อะค่ะพี่
เออ เออ มาตีมึนตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเออนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกคือเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบ สดๆหน้าไมค์ก็พิมพ์มาเป็นเรื่องจากเมลเนี่ยแหละครับแล้วก็ส่งมาที่เมลของรายการที่
ใช่ค่ะ at อ่า the
แอดอีกแล้ว แอดอีกแล้ว
the ghost radio thailand at gmail dot com ฮ่าฮ่า
เออ <laughs> เราแอดขึ้นก่อนเออนะเอาส่งกันเข้ามานะครับช่วงท้ายรายการก็จะน้องๆก็สลับสับเปลี่ยนกันมาเล่าเรื่องจากเมล
ใช่ค่ะส่งมาเลย
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ